ถ้ารู้แล้วจักลืมไม่ได้ และก็ห้ามบอกใคร ฉันควรรู้หรือไม่
เรื่องของนายบ่าวไม่เกี่ยว
แต่คุณหลวงเคยสอนฉันว่าถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็ต้องรู้ให้ได้ หรือว่า คุณหลวงจะหมายถึงแค่เรื่องการเรียน
จะเอายังไงเนี่ย ฉันจะขึ้นเรือนแล้วนะ
เอาวะ ฟังขอรับ
สาบานมาก่อนว่าจะไม่บอกใคร
สาบานขอรับ
แล้วพ่อมั่นล่ะอยากรู้ด้วยไหม
สาบานขอรับ มิอยากรู้ขอรับ เรื่องของนาย บ่าวมิเกี่ยว
ถ้าอย่างนั้นก็ เอามืออุดหูไว้ก็แล้วกัน